สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมารับการแบ่งปันในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่านเนื้อหาจากในหนังสือซะก่อน พอเราได้เนื้อหาแล้วก็จดลงในสมุด แล้วก็เขียนออกมาว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้ออะไร แล้วก็สามารถพูดแล้วก็อัดเป็นพอดแคสต์ได้เลยเช่นเคยนะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันแบบนี้สักพักใหญ่แล้ว วันนี้ครูเก๋ก็เลยคิดว่าอัดพอดแคสต์ไปด้วย แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอพูดคุยกับทุกคนไปด้วยดีกว่านะคะ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้คือ อย่าใช้ชีวิตไปวันๆเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าตื่นเช้ามาแบบไม่มีเป้าหมายทำอะไรซ้ำๆไปวันๆจนเริ่มถามตัวเองว่าชีวิตเราทำอะไรอยู่กันแน่ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ขอให้คลิปนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของคุณ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะคะ คุณรู้หรือเปล่า ทุกครั้งที่คุณปล่อยให้ชีวิตของคุณผ่านไป มันก็เหมือนกับคุณกำลังยกโอกาสในชีวิตของคุณให้กับคนอื่น คุณกำลังยอมแพ้ให้กับความเฉื่อยชาของตัวเอง ให้กับการผัดวันประกันพรุ่ง โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ ชีวิตไม่รอใครนะคะ เวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเลย และเวลาไม่ปราณีใครไม่ว่าคุณจะเป็นใครทั้งสิ้น คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่ว่าเขาเป็นคนที่ใช้เวลาในแต่ละวันได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนใช้ชีวิตไปวันๆหรือเปล่า คุณตื่นขึ้นมาแบบไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น คุณทำงานแค่พอให้พ้นไปวันต่อวัน คุณไม่เคยมีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิต คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าง แต่คุณก็ไม่ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้น คุณไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาเป็นเดือนๆแล้ว และถ้าคุณมีข้อใดข้อหนึ่งที่ครูเก๋ได้พูดไป นั่นขอให้คุณรู้ไว้เลยค่ะ ว่าคุณกำลังโดนดูดพลังงานทีละนิดทีละน้อย โดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัว เลิกเถอะนะคะ เลิกใช้ชีวิตไปวันๆ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยการใช้วิธีคิดแบบนี้ค่ะ ข้อที่1 ให้คุณถามตัวเองว่า วันนี้คุณจะทำอะไรให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเมื่อวาน นี่เป็นคำถามของคนที่เขามีความคิดก้าวหน้าและเติบโต และคนที่เติบโตเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเขาเองได้ คุณเองก็เช่นเดียวกัน ข้อที่2 ให้คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆ อาจจะแค่วันละ1อย่างก็พอค่ะ ยังไม่ต้องตั้งใหญ่โตมาก มันจะทำให้คุณไม่กล้าแล้วทำไม่ได้แล้วก็ขี้เกียจทำ ดังนั้นตั้งเล็กๆ แต่ไม่ต้องถึงขั้นว่ามันง่ายจนเกินไปหรือมันยากจนทำไม่ได้ ไม่ต้องเป็นเป้าหมายที่ถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนโลก แค่คุณเปลี่ยนตัวคุณเองจากคนเดิมให้เป็นคนใหม่ นั่นแหละค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนจุดที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ อาจจะเริ่มต้นง่ายๆแค่ว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะออกกำลังกายทุกวันวันละ10นาที พรุ่งนี้ตื่นมาคุณก็ลองทำให้ได้ อาจจะแค่กระโดดตบ อาจจะแค่ซิทอัพ อาจจะแค่วิ่งรอบสนามสักหนึ่งรอบ เอาเท่าที่คุณไหว แต่ลองตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่าง แล้วเริ่มทำบางอย่างเล็กๆก่อนค่ะ ข้อที่3 ใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง อย่างน้อย 5-10 นาทีค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ทบทวนว่า ตอนนี้คุณใช้ชีวิตอยู่แบบไหน และคุณจะได้รู้ว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ที่คุณต้องการเองจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณใช้ชีวิตอยู่กับความคาดหวังของคนอื่น คนที่ไม่เคยคิดอะไรกับตัวเอง ก็มักจะถูกโลกภายนอก บังคับให้เดินตามเส้นทางที่ตัวเองไม่ได้ต้องการ ดังนั้นหาเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อถามตัวเองแบบจริงจังสักครั้งดูนะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมเติมไฟให้ชีวิต ด้วยการรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรที่มากกว่าเกิดมาเพื่อกิน นอนแล้วก็ทำงาน คุณเกิดมาเพื่อมีคุณค่ามากกว่านั้นค่ะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้รอดไปในแต่ละเดือน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตไปวันๆ และคุณเกิดมาเพื่อจะสร้างบางอย่าง คุณสร้างคุณค่าได้ คุณเก่งกว่าที่คุณคิด โลกต้องจดจำในเรื่องราวของคุณ แม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตาม แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ มันจะมีค่ามากกว่าการที่คุณได้อยู่เฉยๆไปวันๆนะคะ เหมือนทุกวันนี้ครูเก๋รู้สึกว่าชีวิตทุกวันมีความหมายมาก ตั้งแต่ครูเก๋เริ่มทำพอดแคสต์ เดิมครูเก๋เป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่อ่านแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปแค่ตัวคนเดียว แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่รู้ว่าพอเราอ่านหนังสือแล้วเราเอาเนื้อหาจากหนังสือที่เราสรุปได้ แล้วเอามาลงเป็นพอดแคสต์ มีคนมาฟังแล้วเขานำไปพัฒนาตัวเองตาม แล้วเขามาคอมเมนต์ขอบคุณ นั่นแหละค่ะ ครูเก๋ถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบมันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะคะ ลองค้นหาสิ่งที่ตัวเองรักหรือชอบ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วลองทำให้มันมีความหมาย อะไรก็ได้ที่คุณภูมิใจค่ะ หลังจากนั้นเมื่อคุณได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง คุณสามารถที่จะเริ่มได้ทันทีเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองทำได้ทั้งสิ้นค่ะ คนที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เพราะเขารอเวลาที่เหมาะสม แต่เป็นเพราะเขาตัดสินใจว่าเวลานี้แหละคือเวลาที่เหมาะสมที่สุด คุณไม่ต้องรอให้คุณพร้อมที่สุด ให้คุณเพอร์เฟกต์ที่สุด คนที่เขาประสบความสำเร็จเวลาเขาลงมือทำอะไร คุณคิดว่าเขาไม่กลัวเหรอคะ จริงๆเขากลัว แต่เขาไม่ต้องรอไงคะ เขาลงมือทำทั้งๆที่กลัว ถ้ามันผิดก็แค่แก้ ถ้ามันพลาดก็แค่ปล่อยให้มันเป็นบทเรียน คุณเองก็เช่นเดียวกัน หากคุณไม่เริ่มตอนนี้ คุณก็จะไม่มีโอกาสได้เริ่มสักครั้ง เพราะคุณจะรอว่าฉันยังไม่เก่งพอ ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่ไหวที่จะทำนู่นนี่ ฉันอายุแค่นี้ หรือฉันอายุมากเกินไป คุณจะมีข้ออ้างให้กับทุกอย่าง ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเริ่มมันตอนนี้เลยค่ะ และแน่นอน หยุดใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วเริ่มใช้ชีวิตในแต่ละวันของคุณ ให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่ารอว่าคุณต้องตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกเสียดายว่า เมื่อวานฉันว่าจะทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำ แล้วมันก็จะผ่านไปแบบนี้เรื่อยๆในทุกๆวัน ให้คุณจำเอาไว้ว่า วันนี้ยังไม่สาย วันนี้ก็ยังทัน และถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณต้องเลือกและคุณต้องตัดสินใจในการเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง แทนที่คุณจะปล่อยให้ชีวิตเลือกสิ่งเหล่านั้นแทนคุณ ซึ่งถ้าชีวิตเลือกให้ คุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่มันดีนักเท่าไหร่นะคะ ชีวิตมันมักจะเลือกบทเรียนที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแบบที่คุณไม่ต้องการ ดังนั้นเปลี่ยนแปลงตัวมันเอง ตัวของคุณเองก่อนที่ชีวิตจะเลือกให้คุณค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนมากๆ และถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไร พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ